บนเสาไฟ
โอ โอนอ
นี่บนหรือขอไข่คะ บอใบไม้หรือขอไข่ บนน่ะบอใบไม้หรือขอไข่
ขอไข่
ขอไข่ บนใช้ขอไข่เหรอ บนสะกดยังไง
บอนอ
บอนะนี่ไม่เห็นเป็นบอเลย ครูไม่เห็นบอใบไม้เลย
ไม่ได้อ้วน
เออ
เอาอ้วน
เขียนใหม่เลย บนเสาไฟฟ้า
บน
เสา
หรอ เอา
บนเสาไฟฟ้า ฟ้า มีนกเกาะ8 ตัว
อี นออี โอนอโอ
มีนกเกาะ
เป
เกาะ
ไป
นกเกาะ เกาะอยู่ที่ไหน
ก็ออก
เออ ไหนไม่จาง เอ๊ะไม่หยิบมาปากกาให้คุณหน่อยลูกขอบคุณค่ะ
เอ
ไหนคุณตรวจของเอมี่จังสิ ว้าว เยี่ยมมากเลย ต่อไปสีอะไรลูก สีอะไรคะ
นี่ครับ
สีอะไรคะ
สี ม่วง
สีม่วงค่ะสรุป
ม่วงค่ะ
บินไป2ตัว เว้นวรรค เขียนอีก บินไป
บอ นอ บี
บินไป
น้ำมันลาย ปอ
2ตัว
สอง
เลขไทยนะคะพี่
สองตัวต่อ
2 ตัว ขึ้นบรรทัดใหม่ เอาตัวเขียนให้เสร็จก่อน ขึ้นบรรทัดใหม่เลย
เฮ้ย
ตัวเขียนไง สระอัวเขียนไง ขึ้นบรรทัดใหม่เลยลูก เหลือ นกเกาะบนเสาไฟฟ้า
อีหอ
กี่ตัว
อู เรือ ออน
เหลือนก
บน เรือนก
เหลือนก
นอกนก
เหลือนกเกาะ
บน
เกาะ
อีเกาะ เกาะ
ตรงนี้เกาะอะไรหายไปเนี่ย สระเอต้องมีอะไร
เอาเรือ
มั่วละ
เอ้ยสระอะ
มั่วละ สระอะ ลบรอเรือออก เขียนให้ถูก ใช่ มีนกเกาะ บนเสาไฟฟ้ากี่ตัว
อยู่ บนบอนอ
บนแล้ว
เสาสอเอาเสา
เออ
เอ
ว้าวสวยจังเลย แล้ว
ไฟไว้มาลาย
เสาไฟฟ้า
อาฟอ อาฟัง
กี่ตัว
กี่ กออีกิเมกี่ตัวตอ หัวกา
เอาเขียนประโยคสัญลักษณ์ตัวอีกแล้วอีกแล้วผิดอีกแล้ว ตัว สระอัว เออ ประโยคสัญลักษณ์เขียนออกมา คิดซิอ่านจบแล้วคิดประโยคสัญลักษณ์ เร็ว มี8ตัวบินไป2ตัวเขียนประโยคสัญลักษณ์ออกมาสิลูกเขียนตรงนี้ เขียนยังไง มันจะเยอะขึ้นหรือน้อยลงเนี่ย
น้อย
น้อยทำไงอะ8เท่ากับเท่าไหร่คะ อ่ะตอบเขียนตรงนี้ตอบตอบ
ตรงนี้เหรอ
ใช่ ตอบตอบ กี่ตัวลูก
7
7ได้ไง นับ2ไปถึง8สิ จำมือนับ2ไปถึง 8เออโอเค
6